สวัสดีครับสวัสดีแฟนเพจนะครับเจอกันวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกแปด นะครับเจอกับผมแดงเขมราฐเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาวิเคราะห์วิจารณ์รายการมวยนะครับวันนี้ก็เป็นคิวของศึกพลังใหม่นะครับที่เวทีราชดำเนินนะครับจัดโดยทีมงานกลุ่มพลังใหม่นะครับนำทีมโดยเสี่ยสมหมายสกุลเมตตานะครับมวยก็มีสองรอบเหมือนเคยนะครับรอบแรก ทู โฟร์ ยู ยี่สิบสี่ มาตอนหกโมงเย็นนะครับแล้วก็รอบที่สองนะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับมาตอนสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับวันนี้มวยก็มีทั้งหมดเก้าคู่นะครับก็ช่วงแรกสี่นะครับช่วงที่สอง ห้านะครับไปดูคู่ที่หนึ่งนะครับ เพชรสินชัยพันอิดยิมนะครับเจอกับแก่นคูณสอสกุลเพชรนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับเพชรสินชัยมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับแก่นคูณมา หนึ่งร้อยสิบแปดจุดแปด ก็ลดไป หนึ่งจุดแปด นะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรสินชัยนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับสองแผ่นดินชอวิเศษแก้วนะครับเจอกับหนุ่มเชิงดอยนะครับ หนุ่มเชิงดอยน้ำล้อมยิมนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบนะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ เจ้า สองแผ่นดินเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดเจ็ด นะครับขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับก็ประเภทเข่าในดีปล้ำตีแข็งแรงนะครับเจ้าสองแผ่นดินนะครับขณะที่หนุ่มเชิงดอยนะครับมา หนึ่งร้อยสามสิบจุดหก นะครับก็ลดไป ศูนย์จุดหก นะครับก็ประเภทเดินหน้าท้ายชนเตะหนักต่อยแรงนะครับคู่นี้ชอบไปที่สองแผ่นดินนะครับและก็คู่ที่สามนะครับพลัมสอสมหมายนะครับเจอกับก้าศึกสอสมาคมนะครับพลัมเจอกับก้าศึกนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับพลัมมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับขณะที่ก้าศึกนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดหก นะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับมาขาดทั้งคู่นะครับพลัมขาดไป ศูนย์จุดสอง ส่วนกล้าศึกเนี่ยขาดไป ศูนย์จุดสี่ นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าพลัมนะครับพลัมสอสมหมายนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับคู่ที่สี่นะครับฤทธิเดชสอสมหมายนะครับเจอกับพลอยอภิชาตินายกป๊อตกบินนะครับฤทธิเดชเจอกับพลอยอภิชาตินะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบแปดนะครับฤทธิเดชมา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดเก้า ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับก็ซ้อมอยู่กับทีมงานสอสมหมายนะครับก็ประเภทฝีมือเตะหนักต่อยแรงนะครับนอกได้ในดีครับมีหมัดมีศอกอันตรายครับฤทธิเดชขณะที่พลอยอภิชาตินะครับ มา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดแปด นะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับคู่นี้ชอบไปที่ฤทธิเดชนะครับฤทธิเดชสอสมหมายนะครับมวยชอบช่วงแรกนะครับพลัมนะครับพลัมและก็ฤทธิเดชนะครับพลัมและก็ฤทธิเดชนะครับส่วนช่วงที่สองนะครับรับชมได้ทางเว็บไซต์ Go Sport นะครับมาตอนสองทุ่มครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับคู่ที่หนึ่งนะครับแซมสันสินบาลังทองนะครับเจอกับเจ้าเสือใหญ่สิทธิสาธิตนะครับคู่นี้สู้กันหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหนึ่งร้อยสิบสองคู่นี้ชอบแซมสันนะครับชอบลูกหนักลูกแรงนะครับแล้วก็คู่ที่สองนะครับวังทองวัวคำชำนาญนะครับเจอกับเจ็ดตำนานสอมณีแดงนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อย ยี่สิบห้า ก็มาตามพิกัดด้วยกันทั้งคู่นะครับคู่นี้ชอบไปที่เจ้าเจ็ดตำนานนะครับและก็คู่ค้ำนะครับคู่ที่เจ็ดนะครับเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับเจอกับสิทธิ์รักศักดิ์อินเตอร์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเก้าล้านก็ซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่งที่ชัยนาทนะครับประเภทเข่าในดีปั้มตีแข็งแรงนะครับขณะที่สิทธิ์รักเนี่ย มา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดเจ็ด นะครับก็ขาดไป ศูนย์จุดสาม นะครับส่วนเจ้าเก้าล้านเนี่ยมา หนึ่งร้อยสามสิบสี่จุดหนึ่ง ขาดไป ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับคู่นี้ชอบไปที่เก้าล้านนะครับเก้าล้านสิทธิ์กำนันเหน่งนะครับแล้วก็คู่รองนะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญฟาร์มนะครับหรือว่านกเขากมสิบ เอ็ดนะครับเจอกับชูทรัพย์สอสละชีพนะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยสิบแปดนะครับเพชรฤทธิ์ก็ซ้อมอยู่กับทีมงาน พี เค นะครับก็ประเภทมวยฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับขณะที่ชูทรัพย์นะครับชูทรัพย์ก็มวยจากมหาสารคามนะครับซ้อมต่ออิทธิพรที่อุดรธานีนะครับก็ประเภทมวยขวาตั้งรับจับทางดีนะครับคู่นี้ชอบไปที่เพชรฤทธิ์นะครับเพชรฤทธิ์เหล่าโชคเจริญฟาร์มนะครับ เหล่าโชคเจริญนะครับวันนี้ทีมงาน พี เค น่าจะมาเชียร์กันเยอะนะครับแล้วก็คู่เอกนะครับซีวิโอต่อแย้มสวนนะครับนักชกจากประเทศบราซิลนะครับเจอกับคฤหัสถ์ชห้าพยัคฆ์นะครับคู่นี้สู้กันพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับก็มา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ขาดไป ศูนย์จุดสาม ด้วยกันทั้งคู่นะครับซีวิโอก็มวยจากบราซิลนะครับประเภทเตะหนักต่อยแรงสปีดต้นจัดนะครับต่างชาติก็จริงแต่ว่าครบเครื่องมวยไทยนะครับขณะที่คฤหัสถ์ก็ประเภทมวยอาวุธหนักแรงกล้าแลกกล้าบวกนะครับคู่นี้ชอบไปที่ซีวิโอนะครับซีวิโอต่อแย้มสวนนะครับมวยชอบช่วงที่สองนะครับเพชรฤทธิ์นะครับและก็ซีวิโอนะครับเพชรฤทธิ์และก็ซีวิโอนะครับส่วนช่วงแรกนะครับพันลำและก็ฤทธิเดชนะครับนี่คือมวยชอบของผมทั้งหมดวันนี้นะครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ